มาดูลูกหาของเล่นให้นะคะโอ้โห โอ้โหนี่อะไรกัน เห็นไหมคะ กระโจนหนีเลยเมื่อกี้เต็มเลย น่ารักดีนะคะ เขาเรียกกระชังบก พอดีลูกไปช้อนลูกออสมานะคะไปเจอลูกออส ก็เลยช้อนมา เลยบอกแม่ว่า มาเอาอาหารให้มันกินหน่อยวันละ2 ครั้ง โอ้โหโตเร็วมากเลยค่ะ ดูสิคะเป็นกระจุกเลย โอ้โห เนี่ยเป็นลูกออสได้อาทิตย์เดียวนะคะนี่ โอ้โห เห็นแล้วไม่อยากกินฮวกเลยสงสารนะคะ น่ารักจังเลย หนูหิวเหรอคะ ดูด้านโน้น มันจะชอบไปอยู่มุมนะคะ เขาอยากตะกายหนีค่ะ โอ้โห น่ารักจังเลย ไปช้อนมาจากสระนะคะ ดูนะคะ ลักษณะกระชัง น่ารักค่ะ อันเล็กๆ จุน้ำ ด้านก้นของกระชังนี้เขาจะทำเป็นพลาสติกกันน้ำรั่วนะคะ ก็ประมาณ 5 นิ้วนะคะ ประมาณ 5 นิ้ว แล้วก็ใส่น้ำเข้าไป นะคะ ก็จะพอดีกบอยู่นะคะ ขังน้ำได้พอดีเลยค่ะ เปลี่ยนน้ำก็ได้สบายนะคะ หนูหิวแล้วใช่ไหม ก็ยังกลัวยายอยู่นะคะดูมุมตรงนี้ก่อน ก็ยังกลัวยายอยู่ค่ะ มุมโน้น มุมโน้นเยอะๆ กำลังรอกินเลยค่ะ น่ารักดีมากเลยค่ะ ยายชอบไม่เหงานะคะ เอากลุ่มนี้หน่อย กลุ่มนี้ค่ะ ขึ้นมากินเลยนะคะ เอามาละมาละ ก็ยังกลัวคนอยู่นะคะ <laughs> กินแล้ว กระโดดขึ้นไปเลย ก็ยายจะไม่ให้เยอะกลัวมันจะเน่านะคะ ถ้ามัน เกินเหลือเกิน มันก็จะแช่น้ำแล้วก็จะเน่าแล้วก็จะทำให้น้ำเสียนะคะ น่ารักจังเลย โอ้โห เนี่ย ทำไมมันเลี้ยงง่ายจังเลยคะเลี้ยงกบเนี่ย ทำไมมันเลี้ยงง่ายจังเลย ทำไปออกันอยู่ตรงนั้นค่ะเยอะมาก โอ้โหหิว อยากออก เริ่มมี ขาแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ขายังสั้นๆอยู่ค่ะ ยังมีหางยาวอยู่นะคะ มาวันนี้ขายาวขึ้นหางก็หด สั้นเข้านะคะ แล้วก็ ในที่สุดหางก็จะไม่มีค่ะ ข้าวแย่งกันกินใช่ไหมคะนะ น่ารักจังเลย โอ้โหเฮ้
ไม่เอารีบตัดเลยครับ